สวัสดีครับทุกคน สวัสดียามเช้า ให้อาหารวัวเสร็จ เดินเที่ยวชมตามทุ่งนา นี่ดำนาตรงที่หว่านกล้าไว้ ตรงที่หว่านกล้าเราก็จะไถดำให้เต็มพื้นที่นะครับ เกือบเต็มแล้ว มาดูฝั่งที่เราตัด ตัดได้ 2-3 วัน <coughs> เริ่มงอกขึ้นมาแล้ว เริ่มงอกขึ้นมา เราจะตัดให้เสร็จอีก 2-3 วัน อีก 2 วันก็เสร็จมั้ง นานี้ ก็จะตัดไปเรื่อยๆ ครับ ตรงไหนใกล้ๆ เราก็จะตัดขนไปให้วัว อันไหนไกลๆ เราก็ขนไม่ไหวครับ นู่นก็รอขน ให้แม่บ้านเขามาขน ก็เริ่มออกยอดเขียวๆ บ้างแล้ว มีน้ำ น้ำนิดเดียว ตรงไหนมีต่ำก็มีน้ำขัง ไหนสูงก็ไม่ค่อยมีน้ำ เริ่มงอกแล้ว ฝนตกมาก็พอดีเลยครับ นานู้นลึกก็จะตัด ตัดนานี้เสร็จ ตัดคนเดียววันละนิด วันละหน่อย ไปทำงานด้วย เลิกเย็นงานมาก็ตัด มาตัดทิ้งไว้ให้เขาขน ตรงนี้ไม่ได้ตัด ตรงนี้ดำ เริ่มมียอดเขียวๆ ออกมาแล้ว มีใบออกมาแล้ว ถ้ามีน้ำมานี่เหมาะ มันก็จะได้หว่านปุ๋ยเลย ตัวนี้หว่านปุ๋ยแล้วเนี่ย ให้มันกระตุ้นให้มันโต ให้ต้นมันใหญ่แข็งแรงแล้วมาตัด เรามาตัด กำลังจะมาตัดใบตอนนี้ ให้ลำต้นมันพุ่งขึ้นมา ขยาย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สู้ๆ